สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับสองสาวซินโดมนะคะสิพากันไปเลาะซื้อของซื้อเกานะคะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่งแวะมาหา เดี๋ยวจะ หาซื้อของมาเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่ง
อากาศดีดีมันนี่
วันนี้อากาศดี ทางนี้สิ
เอาตรงนี้สิโอตรงนี้
แต่ฉันนึกว่าเธอจะไปลงโนนโค้งตรงนี้เนี่ย
ก็สิพาลงข่าวไปคนในเมือง
ช่างมัน อ๋อไปดูบรรยากาศ
พาไปเบิ่งบ้านเมืองเพิ่น อีกมุมหนึ่งของอ่าเมืองป่า
ตรงนี้แหละค่ะที่น้องค่ะเจนนี่สิใหญ่ไม่อยู่หมองนี้ หมู่บ้านนี้มันจะชิบว่าได้อยู่เป็นแฟตนะคะจะอยู่เป็นบังกะโลอยู่เป็นหลังไทยหลังมัน เอามีเพลงเข้าไปด้วยนะ
เห็นในรถฉันใส่ เอาปิดก็ได้ไม่ได้ยิน
นางคำเลาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้ามานะคะเปิดเพลง
นางคำล้อกับนางคำลี อันนี้ก็สนามไอ้นี่นี่ไอ้ไอ้
สนามเด็กเล่นฟุตบอลฟุตบอล
บอไอ้นี่นี่เนี่ย
รักบี้
ลักบี้
มันก็เล่นทุกอย่าง
คือว่ามีผู้ชาย
ที่นี่เพิ่นมักเล่นรักบี้นะคะเมืองนี้
ช่วงหน้าร้อนนั้นผู้ชายรักบี้เยอะ
พวกสองสาวนี่ก็มักเล่นคือการการลักลับ <laughs> ลักลับผู้ชายค่ะว่ามันอันนี้นักลักลับนะคะว่ามันนักลักบี้ค่ะสองสาว สองสองสาวดาวซินโดรม
ตรงนี้เป็นโรงเรียนประจ
ตรงนี้เป็นมหาลัยนะคะเป็นเป็นโรงเรียนประจำของพวกลูกคุณหนูเขาจะมาเรียนนะคะคนไทยก็มีนะคะอยู่ในโรงเรียน มหาลัย
ำเพื่อความรวยไฮโซ
ของอ่าไม่ใช่มหาลัยเป็น high school นะคะ เป็นนักเรียนมอนะคะ ยังไงเลยแหละ
ลงข่าวแล้วนะคะ
จูดตุดรถบัสคันนี้สิ
จูบเลยเหรอ อืมอืมอืมเห็นบ่ น้องพูด
อืม เบิ่งธรรมศาสตร์พี่น้อง
ข้างล่างมันจะเป็นเนินเขางามงาม
บ่มีหยังถ่ายถ่ายนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งบ่เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยว โอ๊ย บังเธอหรือเปล่า ไม่ใช่เธอฉันมือฉันนะบังเธอหรือเปล่า
บ่บ่เป็นหยัง
อันต้นไม้มันก็บังวิวงามๆบ่เทิงๆพูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหอนหมองก่อนพี่น้องค่ะ ตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา
อยู่
ตั๊กแตน
อยู่เมืองไทยฉันก็อยู่แถวบนเขามาอยู่เมืองนอกฉันก็อยู่บนเขาอีกนะเป็นดาว
ก็เราเป็นสาวชาวดอย
สาวภูทรนะจ๊ะ
สาวเศร้าดอยเนาะ
นี่น้องเป็นสาวเจ้าดอยเจ้า
ไม่เห็นยังเห็นแต่กิ่งไม้หาง
เป็นหน้า
ปูนบ้านทั้งภูเขาพี่น้องค่ะ เขาเห็นเป็นสองคลิปก็ได้ช้อปปิ้งคลิปหนึ่งอันนี้คลิปหนึ่ง
เออ
โอ้ ช่างกล้องก็ได้แต่มันบ่แม่นมืออาชีพนะพี่น้องค่ะ ไม่ professional เลยอ่ะ ให้เบิ่งบริเวณ แถวบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เมืองวัดเป็นเมืองจะเป็นสีเดียวกันหมด
เราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาแล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าขึ้นเขาอีกที
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
เอ๊ะ บ้านหล่อนหรือบ้านฉันเนี่ย
<laughs> ฉันก็ไม่ให้ออกไม่ค่อยออกมาฉันก็ลืมฉันมีแต่เดินเอา ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ ตามรถบัสไปเลย
มุมนี้ก็สวย
ไง
โบเมื่อกี้เห็นโบสถ์อยู่
ไม่ทันแล้วจ้ะ ลายตาในเด้อพี่น้องค่ะ
ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ละ
ก็เลี้ยวตามเข้าไปนั่นแหละ พาเลาะค่ะพี่น้องค่ะ ฉันคือเป็นปุ่นปุ่นทองก็สิหาเวียนเวียนหัว
ว่ามันแพ้ท้องบ่
แห่กับผู้ใด
จ้า
ฉันบ่ได้เล่นบ่ได้เคี่ยวปานนั้นที่จะแบบ
อ้าวไฟเขียวทำไมเดินข้ามกันสนั่นหวั่นไหวจ้า
ไฟเขียว
นี่ไงเราก็ขึ้นเราก็ขึ้นเขาแบบ
ขึ้นไปเลยเออเลี้ยวซ้าย
จำนะเมื่อก่อนฉันจะออกทางนี้ประจำนะ ทางโน้นฉันไม่ค่อยชิน คราวนี้จะโอเค
ก็แล้วแต่
ทางนู้นมันเปลี่ยวไงก็ไม่กล้า
เธอชอบไปทางเปลี่ยวๆไม่ใช่เหรอ
ปกติไปประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ปกติก็จะสอบเสาะหาเอ๊ะทางไหนเปลี่ยวก็จะไปทางนั้น จะเจอแจ็คพอต แบบภูเขาเห็นปะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นจะถ่ายลงมาเห็นเยอะอยู่
ยังไม่ขึ้นเนินขึ้นเนินก่อน ใครอะโทรมา ไม่รับจ้ะ
ไม่รับ
อยู่ช่วงขับรถไม่รับไม่คุยกับใครทั้งนั้นช่วงนี้หยิ่ง เสียงโทรศัพท์บ้านนอกมากเลย ไม่เห็นแบบเธอ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปตรงตรงตู้ไปรษณีย์ตรงนั้นนะวิวจะสวยแล้วขึ้นไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเจ๊จะบอกทาง ไม่ต้องพึ่งมันหรอกอีสมศรี พาวนเมืองเงินบ้านซื้อพี่น้องค่ะ ห่างห่างที่อยู่ติดกับบ้านแต่ว่าวนมาว่าทายเห็นเบิ่งซื้อ
อีกไม่นานก็ใบไม้ผลิแล้ว เดือนประมาณเดือนสองเดือน นานๆจะอากาศดีนะ
วันนี้อากาศดีนะไม่หนาวด้วย สังเกตในชุดที่พวกที่พวกเราใส่ไม่ได้ใส่ขนมิงฟุ้งฟิงเลยเนี่ยเลี้ยวตรงนี้
เอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอซ้ายนี่นะ
เออเออเออ
แน่ใจเหรอ
yes
ก็โอเค
จะพาไปดูวิวตรงนี้ไง
มันจะเห็นบอก
เห็น มีหมู่บ้าน
อ๋อมีผู้ชายนำ เธอชอบกระเทยหรือเปล่า
ชอบเดี๋ยวเขาจะมาเอามากระทืบ อ๋อ หนูไม่เห็นปะ
เห็นอยู่บอก
ไม่เห็น
ยังไงขึ้นเขามาก่อนจะถึงบ้านเขา ขึ้นเขาแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะบอกตรงไป
ขึ้นเลย
ตรงไปเลย
สนามกอล์ฟเนี่ยตรงเนี้ยทางซ้ายเนี่ย
ตรงไปนู่น
ที่เรียกว่าซีเรียลเนาะไม่ใหญ่เลยกัน อ๋อนี่ไง
ตรงไปเลยนะตรงไปเลยไปออกทางโน้นก็โค้ง
โอเค ก็แล้วแต่ ไปเลยค่ะ เด็กคนนั้นใส่หมวกมันใส่หมวกไอ้โม่งไปเกี่ยวข้าวบ้านเราเลยอะ คนไทยคนจีน
เลี้ยวขวาตามรถ รถบัสนะ
ไม่ตามได้ไหมอะ
ก็แล้วแต่ up to you ไม่เลี้ยวก็จะ ชนต้นไม้ต้นไหนก็เลือกเอา
อันนี้ร้านอาหารเหรอ เอ้ยโรงแรมเหรอ
เอาร้านอาหาร ซื้อหวยขูดกับบ่ถือพี่น้องค่ะ เดี๋ยวซ้ายตรงเทสโก้
วันนี้เป็นวันแรกของการทำงานเงียบๆนะ
ฉันชอบอยู่เงียบๆแบบนี้แหละ ชอบปีกปีเวก มาบ้านเจนนี่คือเก่าแล้วพี่น้องคะจะไปห้างละ
จูบได้ไหม จะมาก็มาไปก่อนก็ได้จะใส่
โอ้ปุ่นทองพี่น้อง อ้าวฮอนหวังช้อปปิ้งนะพี่น้องคะเดี๋ยวจะเข้าไปช้อปปิ้งก่อน
ก็ที่เดิมคือเก่า
ที่เดิมเมืองเดิมเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งใหม่ให้พี่น้องเด้อพอกันนี่นี่นี่ เจอกันค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ